เธอคงพอจะเข้าใจ หากเธอได้คิดสักนิด ก็ชีวิตของฉันคนนี้ให้เธอหมดแล้ว ทุกสิ่ง ตั้งแต่อ่อนแต่อ่อน ไม่เคยยอมใครจริงๆกับผู้หญิงอย่างเธอคนเดียวทำไมฉันถึงเป็นต้องมากมายขนาดนี้ เธอเองยิ่งได้ใจ ผู้จะทิ้งฉันไปไม่ยินยอม ไม่เคยอ้อมชอมหัวใจ บอกจะทิ้งกันไปทุกที ทุกทีอย่ารักกันเลย ถ้าเธอไม่รักฉันจริง หากเธอจะทิ้งก็ทิ้งกันไปถ้าเธอไม่แคร์ อย่ารักกันเลย ถ้าเธอคิดว่ามันแย่ อย่ามางอแงอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา ว่าจะทำให้เธอรัก ก็หนักเกินพอแล้ว หากว่าเธอไม่รักกันจริง ทิ้งฉันไปได้เลย อย่ารักกันเลย ถ้าเธอไม่รักฉันจริง หากเธอจะทิ้งก็ทิ้งกันไปถ้าเธอไม่แคร์ อย่ารักกันเลย ถ้าเธอคิดว่ามันแย่ อย่ามางอแงอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา อย่ามางอแงอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เอา
ยาวไปยาวไป น่าจะแบบชั่วโมงเลย
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันแล้วเมื่อภาพเธอลอยลอยทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝัน ลมลม ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอเวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร จะเข้าใจสักคน
โอ้โห ตื่นแต่เช้าเลย
พี่เสกโลโซครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
ขอบคุณ
ผม
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีคั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับพี่พี่ครับสวัสดีครับ
รับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะมีความรู้สึกว่าห้องส่งคุณมันมืดไปหน่อยป่ะเนี่ย
อะไรนะ
ถอดแว่นไหมคะถอดแว่น
เหมือนเหมือน เหมือนปาร์ตี้อยู่ในคลับ
เหมือนผับเหมือนผับเลย
มันอยู่ในคลับตั้งแต่เช้าเลย
ใช่แล้วครับผม
จริงสดใสเลยยามเช้า
เออ
โอ้ยคุณปลุกผมมาร้องเพลงเช้ามากเลยเนี่ย
นี่ เออ
พี่เสกตื่นกี่โมงคะวันนี้
วันนี้เหรอครับ
เดี๋ยวไม่ได้นอน
ตื่นตีสี่
ตื่นตีสี่
โอ้โห
ใช่
sound check กี่โมงเมื่อเช้าได้ข่าวว่าหกโมง
กี่โมงหกโมงเช้านะ
หกโมง
หกโมงนะครับเดี๋ยวนี้พี่เสกเรานี่เขารักสุขภาพนะฮะ
โอ้โห
อ่า
ใช่ครับ
ตอนเช้านี่ก็ต้องจูงน้องหมาไปเดินเล่นวิ่งเล่นใช่ไหมครับพี่
ครับครับ
โอ้โห
ตอนนี้ลงไปกี่โลพี่ตอนนั้นที่ไม่ได้เจอกัน
ตอนนี้เหรอ
ครับ
เพิ่มครับเพิ่มห้าโหล
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอยู่ครั้งหนึ่งติดต่อเรามาบอกว่าวูดี้
ครับ
พี่จริงจังมากเลยนะไอจะลดแล้วนะไอจะลด
เออ
เออ
แล้ว เสร็จแล้วไปอังกฤษครับ
ครับ
อ่าไอจะพังแล้วไอจะพังแล้ว เมื่อเวลาไปเมืองนอกเนี่ยปัญหาคือมันมัน control ลำบากกว่าอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหม
ใช่
เออ
กินเยอะ
เต็มที่เลย
ดีเขาบอกว่าไปอังกฤษเนี่ยห้ามไปกินพวกแฮมเบอร์เกอร์นะ
อ่าอ่า
ครับ
พี่ซัดเต็มๆเลยฮะ
โอ้โหพวก junk food นี่จะอ้วน
เราเราเชิญพี่เสกไปนั่งเลยดีกว่าไหมคะจะได้คุยกัน
อ่านะ
อ๋อนั่งนี้ใช่ไหมโอเค
นานๆค่ะ
แน่เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ครับ โอเค
ขอบคุณนักดนตรีพี่ดีขอบคุณนะค
เชิญครับ จริงๆตอนแรกเราก็งงว่าเอ๊ะ
ขอบคุณนะครับพี่ๆครับขอบคุณ
ะ
เอ๊ะตอนแรกขอบคุณนะครับแล้วก็งงว่าเอ้ยเพลงแรกเนี่ยของพี่เบิร์ดหรือของพี่เสกแล้วคุณก็บอกว่าของพี่เสก
ครับขอบคุณครับ ว่า อ๋อ อย่ารักกันเลยรู้สึก
แต่พี่เบิร์ดเอาไป cover ตกลงมันคือของพี่เบิร์ด
ผมนั่งไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยพี่
ตรงนี้เลย
โอเค
ตกลงมันคือของพี่เบิร์ด
ค่ะ
และพี่เสก cover ใช่ไหม
ไม่ไม่เพลงเนี้ยเป็นเพลงของพี่เบิร์ด
อ่า
แต่ว่าพี่เป็นคนแต่ง
อ๋อ
อ๋ออย่ารักกันเลย
ซึ่งซึ่งแต่งนานมากแล้ว
เออ
แล้วก็ให้พี่เบิร์ดเอาไปร้อง
ครับ
เสร็จแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยเราเรา เราอยากจะร้องเพลงที่ตัวเองแต่งให้คนอื่นบ้าง
เออ
อืม
เออ
ก็เลยเพลงนี้มาร้อง
เออ
ค่ะแล้วอย่างนี้ตอนตอนแต่งเพลงเนี้ยมันมีเรื่องราวเหตุการณ์จากชีวิตจริงเราไหมคะถึงมาแต่งมาเป็นเพลงนี้ได้
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องราวของชีวิตผมนะจริงๆแล้ว
อืม
สุดมาก
ค่ะ
นี่ขอบอกนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยจะมีประมาณสักปีละครั้งใช่ไหม
นะ ใช่
คราวนี้มาอีกครั้งหนึ่งหนึ่งกรกฎาคมจำได้ไหมว่าจัดที่ไหนรู้ไหม
จำไม่ได้
<laughs> บางที
แต่รู้รู้รู้แต่ว่ามันอยู่ตรง
เมืองทองเมืองทอง
Impact อ่ะ
เออเออเออ
เออแต่มันเป็นห้องห้อง Grand Grand อะไรสักอย่าง
ใช่นี่ Grand Diamond Ballroom อาคาร Impact Forum เมืองทองค่ะ
Grand Diamond Ballroom ใช่
ถูกต้องแล้วครับผม
เออ
นี่
วันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะฮะ
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่ม
ใช่แล้วครับผมหนึ่งทุ่มนะครับ
หนึ่งทุ่ม
แล้วบัตรราคาเท่าไหร่บ้างพี่เสกรู้ไหม
ก็มีห้าพัน สี่พันห้าสองพัน
เออ
ครับ
พันห้า
สองพันห้า
สองพันห้า
เออสองพันห้า
<laughs> ไปลดให้เขาแล้วพี่ไปลดให้เขาอีกแล้ว
<laughs> บอกแล้ว อย่าให้เขาพูดเรื่องคอนเสิร์ตตัวเองต้องให้คนอื่นพูด
เออ
ไม่ใช่คนเขาจัดแล้วเขาจ้างผมไปเล่น
<laughs> แล้วก็แล้วก็พันห้าแล้วก็หนึ่งพัน
ถึงเวลาผมก็ไปเล่นให้เขาเออ
เออดีจังเลยอ่ะดีจังเลยนี่
ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยว
แล้วเราเรามีเวลาในการคุยกันนิดหนึ่งเนาะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถามเรื่อง
ได้
เราเรา
พี่แอนอังคณาหน่อยดีกว่า
เลย
เออ
พี่แอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
เออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกรู้สึกดีมากเพราะว่าเนื่องจากเมื่อประมาณสักสองสามวันที่แล้วเนี่ย
ครับ
พี่แอนเข้าไปหลังเวทีคอนเสิร์ต
ฮะ
แล้วก็เขามาในแบบ สวยงามขึ้นเพราะว่าตอนที่เราไป
อืม
ตอนที่เราเห็นในในข่าวเนี่ยเขาผอมมาก
ค่ะ
อืม เมื่อสองวันที่แล้วนี่สองวันจริงๆนะ
อืม
ครับ
ก็คือเขาไปแล้วรู้สึกแบบเขา happy มาก
อือหือ
อืมเราก็มีความสุขไปด้วย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยจำได้ไหมว่าภาพไหนที่เราเห็นจนเรารู้สึกว่าเราจะต้องช่วยเหลือเขาอุตส่าห์จัดขึ้นมาเป็นงานพิเศษเลยพี่เสก
คือจริงๆแล้วผมผมชอบ ทำแบบนี้อยู่
ครับ
อยู่
อืม
เรื่อยๆ
อ่า
เพราะว่าจริงๆเมื่อสองวันที่แล้วก็เป็นงานการกุศลเหมือนกันก็ไปช่วยเขา
อ่า
ครับ
อพอเห็นเห็นเขาเสร็จแล้วเนี่ยผมให้เลขาผมมาโทรไปติดต่อเขา
อืม
เพราะมีความรู้สึกโอ้โห เขาผอมมากอ่ะ
ค่ะ
อืม
ผมเคยเจอเขาเมื่อตอนที่เขาสวยๆเลยนะ
ครับ
สมัยก่อนอ่ะไปเจอในผับแถวสุขุมวิท
อือหือ
ครับ
เขาสวยมากอ่ะ
เป็นผู้หญิง
ครับ
เราเราก็เราก็
ที่สวยมากนะคะเซ็กซี่มาก
ใช่
อืม
เราก็ชอบเขาเหมือนกัน
อืม
แต่ไม่ได้ชอบแบบเป็นแฟนกันนะ
อ่า
แต่พอมาเห็นอีกทีแบบในภาพที่เขาอยู่โรงพยาบาลอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ย ลองโทรไปถามเขาหน่อยสิว่าถ้าฉันจัดคอนเสิร์ตให้อ่ะ
อืม อ่า
เขาจะว่าอะไรเปล่าแล้วเขาเขาก็โอ
อ่า
อืม
เคเลย
อืม นี่เขาก็
นี่กลับมากลับมาเมื่อสองวันที่แล้วดู
ดูดิ
fresh ขึ้นมากเลยนะ
เอาดอกไม้มาให้พี่เสก
ค่ะใช่สดใส
น่ารัก
ใช่ไหมครับ
เขา
ขึ้นเยอะ
มาก
เขาว่ายังไงบ้างถาม
เลย
ดูดิใส่เสื้อตัวเดิมด้วย
อะไรเขาไหมเขาบอก เออ
พี่ใส่เสื้อตัวเดิม
อ้าวพี่เสก
<laughs> เขาเขาบอกยังไงบ้างคุยอะไรกันคุยอะไรกันคุยอะไรกัน
ใช่ พี่ไม่ได้ซักมาหลายวันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องคุยพี่ไม่ได้เรื่องเสื้อแล้วครับตอนนี้ข้ามเรื่องเสื้อมาก่อนเลยพี่
นี่นี่เขาเขาว่ายังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้าง
เออ เขาขอบคุณมาก
ครับ
แล้วผมก็บอกอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ผมก็บอกว่านี่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะคนในห้องเนี่ยหมายถึงทีมงานของผมเขาช่วยพี่แอนหมดเลยเขาก็
อ่า
อืม
ขอบคุณทุกคน
เออ
แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ไปยืนเต้นอยู่ข้างหน้าเหมือนแบบเขาเขากลับมามีชีวิตชีวาขึ้น
ค่ะ
น่ารักมาก
ดูดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
สุดยอดเลยพี่เสกน่ารักมากเพราะว่าจริงๆ
ดูดีขึ้นเลย
อืม
แล้วก็ติดตามเพจของพี่เสกบ่อยนะฮะเรื่องทาง Facebook เนี่ยนะฮะซึ่ง
อืม
ดูอะไรฮะของพี่เสกดูอะไร
พี่เสกเนี่ย คือพี่เสกเนี่ยเป็นคนชอบแบบว่าเสนอข่าวหลากหลายมุมมองเกี่ยวกับ
ไปดูภาพเซ็กซี่หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีครับพี่คือพี่เนี่ยจะชอบเสนอข่าวแบบว่าของสังคม
อ่าฮะ
จุดประสงค์ของพี่คือพี่จะสื่อพวกอะไรครับ
หมายถึงสังคมแบบไหน
แบบ ข่าวต่างๆที่พี่ลงเนี่ยพี่จะชอบแบบว่าสมมติเหตุการณ์นี้มันมีอะไรที่แบบว่าไม่ดีพี่ก็จะมาโพสต์ลงว่าแบบเฮ้ยแบบนี้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
โพสต์หรือเล่าหรือหรือยังไง
โพสต์แล้วก็เล่าด้วยเลย
ถามดีๆนะถามดีๆนะ
เหรอ
อืม
เออผมดูมาพี่แล้วแล้ว
<laughs>
เนี่ยครับอย่างพี่โพสต์ให้กำลังใจพี่ดูกันนี่ครับ
อ่า
ไอ้แจ็
เนี่ย
ไม่ไม่
คมึงดูจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แต่แต่แต่เรารู้สึกเรารู้สึกว่าทุกๆเหตุการณ์เขาก็จะมีคอมเมนต์ของเขานะ
ผมดูจริงนะพี่
อืม
ใช่ไหมถ้าไม่เม้นต์นี่คือแปลก
ใช่ครับ
คือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ ชอบให้กำลังใจในเรื่องแบบนี้
อ่
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเขาใครสักคนหนึ่งที่เขาล้มลงไปแล้วก็เขาต้องการให้ผมไป
า
ดึงช่วยเหลือเนี่ยผมชอบมากเลย
อือ
อืม
ครับ
หือค่ะ
จะรู้สึกว่าไม่ไม่รู้สึกว่าต้องการที่จะไปซ้ำเติมใครอะไรต่างๆนานา
อืม
อือหือ
เวลา เวลามีคนด่าเขาเยอะๆเราก็จะไป อย่าง อย่างเนี้ยลำลำไยไหทองคำ
อืมอืม
อ่า
ผมว่ามีคนด่าเต็มไปหมดผมมีความรู้สึกว่า คือน้องเขาอาจจะ อาจจะไม่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไร
ครับ อืม
ครับ
ค่ะ
ผมก็ให้กำลังใจเขา
เออ
อย่างแพทนี่ก็เหมือนกัน
อืมนะ
อ๋อ
มันบางทีคนด่าหรือคนซ้ำมันเยอะแล้วไงใน
เห็นไหม
ใช
โลกนี้ใช่ไหม
่ใช่
ค่ะ
จริงๆอาจจะต้องมองจากอีกด้านหนึ่งบ้างนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างตกลงล่าสุดเรื่องแฟนแฟนใหม่ยังไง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 
อืม แฟน
ยังไง
ยาวลึกมากนะ
เขินเลยเขินเลย
อันนี้อันนี้
ไม่ได้เขิน
อันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้ถามนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับผม
เออ
อะไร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 
นะ
ตอนนี้ตอนนี้โสดหรือมีแฟนคะ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วตอนนั้นคุยกันยังไม่ได้คบกันเลยนี่คบกันแล้วดิ
ตอน ฮะ
แฟน
อาจจะ
ก็อ
คนนั้นน่ะ
ไอ้วู้ดดี้อาจจะตกข่าวไปอีกนะ
่าเดี๋ยวเดี๋ยว เออมีมีอยู่เออก็มีแฟนอยู่
เออ เออ
โหยพี่ว่างเว้นจากมีแฟนไม่ได้หรอก
เออ
ก็มีแฟนอยู่
เออ
แต่ว่าไม่บอกว่าเป็นใครนะเดี๋ยวเขาจะเสียหาย เออไม่ต้องบอกก็แล้วกัน
หุย ทำซะอยากรู้เลย
เขาเขานี่คนเขาเป็นคนในวงการหรือว่า
นะ
เขาเป็นคนในวงการหรือว่า
พอแล้วแค่นั้นก็พอแล้ว
อ๋อ
เอาแล้ว
นี่
เป็นความลับความลับ
นี่แต่กับพี่การนี่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
กาการก็เป็นเพื่อนกัน
เออดีดี
ค่ะ
นะฮะ
ดีดี
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
เออแต่แต่เป็นเพื่อนก็ต้องเป็นอย่างนั้นไง
ต้องถามธัญญาดูสิบางทีก็ทะเลาะกันเว้ยใช่ป่ะ
อันนั้นเรื่องปกติค่ะพี่เสก
เออที่ที่บ้านพี่เป๊ก
เมื่อเดือนที่แล้วพี่แอบไปบ้านเธอ
จริงเหรอคะ
เออ
เออใช่
พี่เป๊กเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยตอน
พี่เสกพี่โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ถามพี่เสกสิเกี่ยวอะไร
เดี๋ยว
อะ
เนี่ย
ถามเขาสิว่าที่บ้านเขาเป็นยังไงบ้าง
พี่เสกเขารู้
วันนั้นธัญญาไม่อยู่
อ๋อเหรอ
เออ ไอ้เป๊กไม่โอเคหรอก
จริง เปลี่ยนเรื่องเอาเรื่องพี่เสก
อ้าว อันนี้เปลี่ยนเรื่องกันนะเรื่องพี่เสก
อ่านะครับ
แต่พี่ไม่โอเคมากกว่า
เออ ขอขอฝากคอนเสิร์ตให้หน่อยดีกว่านะครับอ่ะ
ล้อเล่นนะ
ครับผม
คอนเสิร์ตจัดขึ้นวันที่หนึ่งกรกฎาคมครั้งนี้ซึ่งซึ่งแขกแขกมีปุ๊อัญชลี
ล้อเล่น หนึ่งกรกฎาคม พี่ปูอัญช
ครับ
และใครใครอีก
รี แล้วก็คุณสแตม
ครับ
แล้วก็สิงโตนำโชค
อันนี้คุณเชิญเองหรือว่าผู้จัดเขาเชิญหรือว่า
อืม
เออ
เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาจัดโดยโลโลโซมิวสิกแล้วคุณคือเจ้าของค่ายนั้นใช่ไหม
ผม ใช่แต่ผมแต่ผมไม่ค่อยรู้เลยเขาคือเขาจัดแล้วผมก็ไปเล่นให้ไง
เออ
ผมมีงานเยอะมากก็เหมือนคุณอ่ะ
เออ เออเออเออหลายงานหลายงาน
เพราะ ใช่ใช่มีหลายงาน
ตกลงเป็นปุ๊อัญชลีเพราะว่า
ไปถึง พี่ปุ๊เพราะคือสามท่านนี้เขาได้ร้องเพลงในอัลบั้มยี่สิบปี
ครับ
โลโซเราและนาย
ครับ อืม
อืม
นะครับเป็นร้อง cover เพลงผมอะ
นี่ไงฮะนี่ไง
เสร็จแล้วใช่เออเออแบบนี้
นี่นะครับ
นี่
เออ
นี่นะครับ
แจ็คแจ็คเตรียมขอลายเซ็น
เออ
เตรียม
ใช่
อยู่ไม่ใช่เหรอ
ขอลายเซ็นด้วยนะครับนี่นะครับ
เสร็จแล้วพอพอเขาทำอัลบั้มด้วยกันเนี่ยก็เลยเชิญเขาไปร้องด้วยกัน
แล้วก็อันนี้ด้วย
ครับ
นะครับมีสามคน
เซ็นเลยไหมเซ็นเลยไหม
ขอย้ำอีกครั้งเสกโลโซ Acoustic Live แปลว่า งานนี้งานนี้
Live in Bangkok
อ๋อ Live in Bangkok โอเคซึ่งเป็นอะคูสติกแปลว่าผู้ใหญ่บางคนซึ่งอาจจะไม่
Live Bangkok
ไม่ไม่ไหวละกับการไปคอนเสิร์ตที่มันดังมากก็อาจจะรับได้เพราะมันจะมีความเป็นอะคูสติก
เบาหน่อย
อ่า
เล่นเบาหน่อย
นะฮะ
พี่เสกคะ
ครับ
ขอ
เซ็น
ขอลายเซ็นเห
ลายเซ็น
ลายเซ็นเซ็นลายเซ็นครับให้แฟนตื่นมาคุยครับผม
รอจ๊ะ โอ้โหย
เสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรง
น่ารักมาก
ที่ Grand Diamond Ballroom
อ่า
ครับ
อาคาร Impact Forum
ครับผม
ฟอรัม
พี่เสกต้องท่องไว้แล้วเวลาไปออกตามสื่อ
อาคาร Impact Forum
อ่า เมืองทอง
Grand Diamond Ballroom
อ่าถูกต้องเมืองทองธานีเอาใหม่อีกรอบจัดเอ่อคอนเสิร์ตจัดที่ไหนครับพี่เสกครับจัดที่
เมืองทองธานี อ่า Grand Diamond Room
อ่า
บอรูม
บอลรูมอ่า
Ballroom ที่ Impact Forum
โอ้ชื่อนี่ยาว
หรือถ้าจำไม่ได้ก็ป้ายตรงไหนมีป้ายเสกก็เดินไปตรงนั้นอ่ะ
เออ
ง่ายที่สุด ง่ายที่สุด
บัตรราคา ห้าพัน สี่พันห้าร้อยสามพันห้าร้อย
ครับผม
สองพันห้าร้อย
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพัน ซื้อได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นั่นเองนะครับเช้านี้ขอบพระคุณคุณเสกโลโซแล้วก็ทั้งวงด้วย
ใช่
ครับ
ค่ะ
ที่
ผม
วันนี้แจกกระทะโคเรียคิงด้วยป่ะ
โอ้ยยังไม่แจกครับวันนี้ไม่แจกครับไม่ไม่แจกครับวันนี้ยังไม่แจก
อ๋อไม่เอาไม่แจกก็เหรอ
ยังไม่ใจยังไม่ใจ
ครับ ขอบคุณที่มาร่วมรายการกับเรา
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
นะครับ
คะ
ครับ
ขอบคุณนะ